ผมผมก็อยากเต็มที่กับ Xavier เหมือนกันครับ แต่ว่าคือต้องผมก็น้องผมหลายคนมันมันลากกันมาสองวันติดก็เลยแบบบางคนก็มาไม่ได้ บางคนก็อย่างที่บอกไปอะครับ มีปัญหาเรื่องการอ่าต่อคิวอะไรเงี้ยครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เรื่องนี้
ครับผมว่าเลยครับตามนั้นเลยครับเมโล
โอเคครับ อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าทาง Xavier ที่เป็นผู้ยื่นโอเค
เรื่องไหน
เขาน่าจะด่าพี่
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำพูด เนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และวันที่ไลฟ์ของสตรีมเมอร์ดูที่ชื่อคลิป
แลมโบไปอ่ะ
สงสัยได้ยื่นเต็มสี่สิบสี่สิบกว่ากับ บี ซี อ่ะดูทรงละ
เฮ้ยทำไมรถยางแตก สามารถบอกได้หรือไม่ใครเป็นคนถาม
รถหาพี่คันวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคน
ไอ้เจมส์คุยเลยบอสเจมส์
เดี๋ยวให้บอสซูมคุย
บอสซูมบอสซูมอยู่ไหนวะ
พี่สิงห์มีข้าวไหมพี่
มีมีพอเลยนะ
มาสักทีด้วย
หกสี่ครับพี่ Thank you
พี่ยื่นข้อเสนอเขาไปเลยไหมพี่แหลม
อะไร
ให้ก็คืนไปตังมาแล้วเรายื่นต่อกับรอเขามาตี แต่ถ้ารอเขามาตีก็อีกนาน
ไม่มา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วมันจะยิงล้อกูได้ไง
ไอ้เหลี่ยม
ก็มันมีปืน
แต่ผมว่าเดี๋ยวแม่งยื่นกันต่อพี่เชื่อไหม พี เคกับ บี ซี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่กัดฟันทำไมอะ
จำไว้นะ
มึงนับคนเขาดิเหี้ยเอาห้าคนจริงป่าวะเอ้ยเอ้ยมึงนับคนเขาดิเอาห้าคนจริงป่าวะ
นี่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 มันนี่กูนับตรงนี้นะไม่ใช่ห้านะ
เก้าคนแล้วเนี่ย
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้เขาจัดการเอาให้เขาจัดการเอา
เราไปเล่นกับคนพร้อม
โต
ไม่การยื่นใบพัดแบบใหม่มันมันรู้จักแก๊งมันแต่ไม่รู้จำนวนเงินเดียว
อยู่กันเต็มเลย
มันรู้แล้วเหรอเดี๋ยวนี้เวลายื่น
ใช่ครับมันมันมันรู้จำนวนเออรู้ชื่อแก๊งแต่ไม่รู้จำนวนเงินที่ยื่น
นี่ถามสภาเลยฮัลโหลครับพี่ไม้
ครับ
เออใบพัดแบบใหม่ที่มันยี่สิบยี่สิบเนี่ยคือมันเวลาสมมติว่าเรายื่นอีกแก๊งอีกแก๊งจะรู้ไหมว่าแก๊งไหน
ไม่ไม่
รู้ต้องไม่รู้
รู้จะรู้ว่าโดนยื่นเฉย
ๆอ่า
และร้านที่เขาประกาศที่แบบใหม่
อะไรคือ
เขารับคือรับแล้วอันนั้นคือตอบรับแล้ว
อันนั้นคือคือ
ถ้าตอบรับก็
อาจสมมติว่ามีมีคนยื่นเราใช่ไหมเมโลจะโทรไปว่าโอเค Xavier มีคนยื่นใบพัดใส่เรานะจะรับหรือจะปัดแค่นี้คือถ้ารับก็จะบอกจำนวนที่ต้องความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเขาก็เขาก็ต้องรู้อยู่แล้วไง
ลูก้าได้ถือรถปะ
เท่านี้เองงงไหมสิง
ไม่ตอนแรกได้ยินมาว่าอันนี้ไงเข้าใจผิด ตอนแรก
ตอนยื่นอ่ะเขาไม่รู้ตอนยื่นอ่ะคือคือมันยังไม่เปลี่ยนไงมันระบบบ้านยังไม่พร้อม
ว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าโทรมาพี่
อ่าโทรหาใครโทรหาพี่เหรอ
เนี่ยลงไปคุยดิ
เนี่ยถ้าถ้าผมคุยนะโอเคครับจบแล้วสี่สิบนี่ยื่นฟรีใช่ไหมครับ
คุณแหลมจบจบไปก่อนแล้วเดี๋ยวรอหลังหลังหมดโปรค่อยยื่นสี่สิบ
เฮ้ยเฮ้ยใครเป็นไรเขาเป็นไรอ่ะ
ครับ
ขอตั้งค่าพารถหน่อยได้ไหม
เจ็ดหนึ่งเอาเท่าไหร่
ค่าพารถ
คือ
เอาเท่าไหร่ล่ะ
เอาหมื่นหนึ่ง
ชีวิตโดนสภาใจคนละบ้านนี่คนละบ้านนี่เปล่าอะไร
ขอค่าพาวเรือหน่อย
ไอ้ฮอก
เอาด้วย
กระเป๋าห้าสองสี่ค่ะ
บอกว่า
หนึ่ง
ห้าสองสี่ค่ะ
เคี้ยวหัวตรงไหนได้อะ
โอ้ในในนี้แหละวงสีส้มเนี่ยพื้นวงสีส้ม
นัดเล่นก็ได้ค่ะ
ไอ้ปวดเขี้ยไม่ไม่เคลียร์หัวตรงไหนวะ
ตรงนี้เลยครับ
ตรงเนี้ยได้เลย
นี้ก็ได้ไม่ใช่หรอ
จุ๋ยเลยจุ๋ยเลย
ไม่อยากแล้วมาคุยกับ
หนูพูดไม่ได้ยินหรอหูตึงหรอว่าตรงนี้ได้เลย
ก็หนูบอกพื้นสีส้มพี่
เพิ่งทะเลาะกันที่ห้อง
พื้นสีส้ม
สีแดง
ส้ม
สวัสดีครับ
ไอ้เจม
ทำไมหน้าขาวเนี่ยหรือว่าหน้าขาวอยู่เลย
ได้ครับพระ
ว่าทำไมหน้าขาว
ไม่เกี่ยวตรงนี้นี่หว่าอะไรขอโทษ
คนมาแกล้ง
ขอขอสักรีนึงได้ไหมคะแบบรีไหนก็ได้
สวัสดีครับสภา
เนี่ยกระติบนะเห็นพี่ว่าเล่นไปเลยก็ได้อยู่
ได้ไหมคะถ้าไม่ถ้าไม่สะดวกวันนี้
อะไรนะพี่
ดีกว่ารีนี้ว่างนะ
ไม่ไม่เขามีแค่นั้นจะเล่นจริงเหรอ
ไม่เออให้ไม่ไม่เล่นดีกว่าไปทำ
งั้นเดี๋ยวแคนให้ยืมคันออฟไหมคะถ้างั้น
สรุปกดเกาะฟรี
เออ
อ่ะดีก็ใช้ไปแล้วเหรอ
กดแล้วดิ
สวัสดีครับ
ครับ
เปล่าเบลโลอยู่หรือเปล่า
โอเคค่ะ
ครับพูดเลย
เออซาซาซาวีกับบีซีจบเลย
ก็ชวนเล่นดีๆค่ะไม่ได้ติดอะไรค่ะ
อันนี้คือยังไม่ได้ตีกันเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าจะต้องแจ้งในส่วนตรงนี้ก่อนนะคะว่าในส่วนเงินที่ยื่นไปอันนี้จะไม่ได้คืนนะคะ
ครับผม
โอเคแล้วก็ pain point จะไม่ได้นะครับสำหรับในครั้งนี้แล้วก็ในส่วนของ ไอ พี ยู ก็จะไม่ได้รับเหมือนกัน
ครับ
ครับ
อันนี้ อันนี้ทั้งทั้งสองฝ่ายนี่อันนี้คุยกันมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับ
อันนี้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายใช่ไหมครับว่าในเรื่องของเหตุผล
ครับผมคือคนฝั่งผมมีมีเท่านี้ครับ เอาจริง ๆ คือ ผมต้องบอกทาง Xavier ก่อนว่าคือ ผมผมเล่นได้เต็มที่ครับ แต่ว่าคือมันติดปัญหาเรื่องจำนวนคน แต่ถ้า Xavier แบบว่าโอเคที่จะเล่นผมผมเล่นด้วยได้ครับ
ไม่ไม่เป็นไรดีกว่าครับ เพราะว่าผม
ครับ
ผมอยากมาเล่นให้สนุกอ่ะมัน
ใช่ใช่
สิบต่อยี่สิบมันมันไม่น่าจะสนุกอะครับ
ครับผมผมก็อยากเต็มที่กับ Xavier เหมือนกันครับ แต่ว่าคือต้อง ผมก็น้องผมหลายคนมันมันลากกันมาสองวันติดก็เลยแบบบางคนก็มาไม่ได้ บางคนก็อย่างที่บอกไปอะครับ มีปัญหาเรื่องการอ่าต่อคิวอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ เรื่องนี้
ครับผมว่าเลยครับตามนั้นเลยครับเมโล
โอเคครับ อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าทาง Xavier ที่เป็นผู้ยื่นโอเค
เรื่องไหน
เขาน่าจะด่าพี่
โอเคโอเคครับ
ว่าเขาน่าจะด่าพี่แคท
ยังไงเดี๋ยวนี้แยกย้ายกันได้เลยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากพี่ Xavier
ไปไปเล่นไปเล่นเหลืองดิไปเล่นเลย
อันนี้อาเทน่าปะเนี่ยทวิตอ่ะ
คุยหน้าสภาเลยก็ได้
ประกาศยุติคู่นี้ให้หน่อยครับสภาคุณ
มาคุยคุยกันข้างนอกก่อน
ไม่ใช่คำพูดกันเลยวะ
ข้างหน้าก่อน
ใครอ่ะ
น่าจะเป็นหน้า
หน้า
เรื่องอะไรอ่ะ
ที่โคไปขอเลยไง
นี่ไงถามพี่เขียน
ไม่เขาโทรมาคุยกับพี่แล้วเมื่อกี้นี้
ใช่
เขาโทรมาคุยกับพี่แล้วเขาด่าพี่ไหมครับพี่
เออ
พี่บอกว่าขอเวลาหนึ่งรีได้ไหม เขาบอกว่าคนถือของเขาโดนแบนเขาขาด cut off พี่ก็บอกว่างั้นให้ยืม cut off ก่อน เขาจะตีของรีนี้ยังไม่ว่างเล่น แล้วรีอื่นเขาเต็มหมดแล้ว นี่ก็เลยบอกว่าขอขอเวลารีนึงได้ไหม เขาบอกว่ารีน่าเขามีตีกับบีจีพี่ก็บอกอ่ะงั้นเดี๋ยวขอคุยเดี๋ยวถ้าคุยกับบีจีให้หลังเที่ยงคืนเล่นกับ Xavier ได้ไหม เขาก็คือยืนยันว่าไม่เล่นกับเรา
โอ้มันจะไปเล่นก็จบแล้วแค่นั้นแหละ
แต่แต่เนี่ย
แต่พูดด่าไง
ไม่ไม่แต่แต่อันเนี้ยคือแต่อันเนี้ยคืออะไร
แต่เขาไม่น่ามาทวิตด่านะ
เออไปยื่นรีนี้
ลองไปไปคุยกับเขาก็ได้ปะล่ะที่แรก
ไม่ไม่ต้องคุยแล้ว
ไม่มึงฟังเลยไม่ต้องคุยแล้วไอ้เหี้ยคุยเป็นเหี้ยอะไร
รวมคนดีกว่า
กูว่านะ
เขาโพสต์ขนาดนั้นแล้ว
ไม่ต้องคุยแล้วอาเทน่า
เขาเขาไม่รู้
แล้วเขาแล้วเขาเป็นที่อะไรวะเขาต้องโพสอ่ะเขาเขาด่าเขาด่าในใจไม่ได้วะ
ไฮโซต้าเป็นเด็กน่ารักน่าจะพี่ต้า
ก็ยื่นไปเลย
สองคนดีนี้ไม่ได้เหรอ
ริปเปอร์
ริปเปอร์เลยพี่
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยมึงพูดดีไม่เป็นเหรอเอามันดี
แต่ความจริงไอ้เหี้ยมันด่าใครก็ได้นะไม่น่าจะไม่น่าจะมาควรด่าพี่แคท
ไม่ไม่ผมว่ามันมันมันด่าได้เว้ยแต่
มันไม่ควร
ไม่ควรโพสอ่ะ
คุยไม่ดีด้วย
ไม่ดีด้วย
ไม่ควรโพสอ่ะ
ตามนั้นอ่ะพี่ผมว่านะ
คุยไม่ดีด้วยแล้วโพสด่าด้วย
หมายถึงว่าเราอะคุยดีด้วยหรือเปล่าน้องแคท
คุยดี
ก็คุยดี
ไม่พี่แคทคุยดี
ได้ยินเสียงพี่คุยไหมล่ะเมื่อกี้
ผมผมได้ยินครับผมผมอยู่
ก็
เอาเลยพี่ไม่ต้องคุย
พี่เคยคุยไม่ดีกับใครด้วยเหรอ
ผมว่าไม่ต้องคิดเยอะหรอก
เขาเขาน่าจะไม่พอใจเรื่องไอ้เนี่ยอะไรนะอ่าตีกับบีจีได้แต่ตีกับ Xavier ไม่ได้มั้ง
ผมผมรู้ดิรู้ดิเขาโพสต์อย่างนั้นเพราะอะไรเพราะอะไรรู้ไหมครับ เมื่อวานก็ไปถามมาแล้ว วันนี้ก็ยังถามอีกเขาน่าจะแบบ
ถามทุกวันอ่ะไม่
แต่แต่
ไม่ก็ตอนแรก
ว่าเขาไม่ควรพูดอย่างนี้
เขาบอกมาเองว่าเล่นรี peak time ได้แล้วก็จะจบกับ บี ซี ไปเล่นกับเขาถูกไหม
ใช่
คนคนที่บอกคุณแคทนี่คือใครอ่ะที่อยากจะเล่น peak time
เนี่ยตาตา
ตาตา
เอซ่าค่ะ
อ้าวเห็นไหมมันเป็นคนละคนนะ
อ่าไม่แล้วแล้วก็เมื่อกี้คือเขาบอกว่าตอนแรกเขาจะนัดเล่น peak time แต่ว่าเราอ่ะเออเขาอ่ะคนที่ถือของเขาว่าโดนแบน FiveM ลีนี่เขาต้อง craft ของก่อนเพื่อไปเล่นลีน่างั้นแคทก็บอกว่าแคทเล่นลีน่าก็ได้ ขอขอรัดคิวกับคนที่เล่นลีน่ากับเขาได้ไหมเขาก็เขาก็ไม่ยอม คือเขาจะไม่เล่นกับเราแต่จะไปเล่นกับฝั่งนู้น แล้วลีนี้ลีนี้แค่ขอนัดเวลาแล้วค่ะเขาขาดของก็คือ cut off ใช่ไหมแคทก็บอกว่าแคทให้ยืม cut off ก็ได้นะเขาก็ไม่เอาอยู่ดี
เอางี้ฟังก่อนนะครับขอเรื่องหนึ่งก่อนเลย ถ้าทีน่ามาปล่อยวิแคทคุยนะ ไม่ต้องแหลมนะคนอื่นนะ
เข้ามา
ไปแหลมในตอรี่เออแล้วไปแหลมในตอรี่เอา
เขาน่าจะไปเขาน่าจะไปเปิดโคม่า
มีอะไร เขาเขาเขาจะหนีเรา
เปิดไม่มี
เปิดโคม่าไม่ได้เปิดโคม่าไม่มีแล้ว
เพราะว่าไปยื่นแม่งก่อนดีกว่า
ไม่ผมว่าผมว่าเขาน่าจะลงไปยื่นอย่างอื่นแล้วก็น่าจะไปคุยกับบีจีป่ะถ้าเกิดจะที่เดานะ
บีจี
มันมันมีอะไรกันได้บ้างไหม
คุณมางั้นยื่นยื่นอาเทน่าก่อนเลยค่ะสองล้านห้า
นั่น
ใช่ค่ะยื่นหาไปก่อนเลยค่ะ
ปัดแน่นอน
ว้าย
ยื่นเรื่อย
รอบนี้บัฟด้วย
งั้นงั้นไปเปลี่ยนสูตรเลยไหม
ไม่ไม่ไม่เล่นเออ
เรายื่นมันติดก่อนยื่นมันติดก่อน
คือถ้าปัดนี้ก็คือริปเปอร์ถูกป่ะพี่
มันริปเปอร์มันต้องสี่สิบดิคนเราก็ไม่พร้อมเหมือนกันนะ
คนเราไม่พร้อม
เล่นเท่าที่มี
ก็เล่นเท่าที่มีดึงเวลา
ผมว่าคนมันก็ไม่พร้อมอ่ะ
ลาเยอะปะ
น่าจะ
เล่นไปเถอะถ้าเล่นอ่ะ
เล่นไปก่อนได้ใช่เพราะว่าเราแบบเล่นเล่นไปก่อนเว้ย
ไม่เราไม่แพ้หรอกเว้ยไม่ต้องไปกลัวแพ้เว้ยเฮียชิวเลย
นี่คือเวลาของ Xavier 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 ทุบที่หัวมันคือทีเดียว